สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn จะเป็นการทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆนะคะ ด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคมนะคะมาดูกันนะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็เป็นเดือนแห่งความรักเนี่ย การงานจะเป็นอย่างไร จะมีโชคลาภกับเขาไหม ความรักจะยังคงหวานชื่นอยู่หรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ9ไม้เท้านะคะ เปิดมาก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะคะ ไฮโดรแฟนนะคะ 1ไม้เท้า เด็กถือถ้วยนะคะ 4ไม้เท้านะคะ Lover 2เหรียญนะคะ อันนี้6ถ้วยนะคะ Tower แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ มาในเรื่องแรกก่อนนะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะของชาวราศีธนูก็จะเป็นเดือนที่คุณจะต้อง เหนื่อยหน่อยอะ รวมถึงว่าจะต้องเจอความกดดันในสายงานที่ทำตลอดทั้งเดือนเลยนะคะก็ต้องสู้ๆนะคะโดยเฉพาะงานที่แบบว่ามีการกำหนดยอดขาย แล้วก็กำหนดเป้าหมายของงานเนี่ยนะคะก็ต้องเครียดนิดนึงนะคะค่อนข้างซีเรียสหน่อย ปัญหาที่คาดว่ามันจะเกิดอ่ะมันก็จะเกิดเร็วขึ้นนะคะบางทีปัญหามันมาแบบว่าคุณตั้งตัวไม่ติดอ่ะตั้งสติไม่ทันนะคะเราก็ต้องใจเย็นๆนะคะเวลาเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะแล้วคุณก็จะพบทางออกนะคะหากคุณกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่เนี่ยหรือใครที่แบบได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะก็มีโอกาสนะคะที่ว่าจะได้งานใหม่ค่อนข้างสูงนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ เริ่มต้นการทำงานได้ดีนะคะรวมถึงว่ามีโอกาสที่จะ เปลี่ยนงานนะคะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันเป็นลู่ทางการทำมาหากินอะไรใหม่ๆนะคะ มาเรื่องการเงินนะคะ แหล่งรายได้ของคุณเนี่ยมันก็ยังคงมาจากงานประจำนะ การค้าการขายใครค้าขายก็ยังพอหวังผลกำไรได้นะคะสำหรับเดือนนี้ แต่มันก็ไม่มากนะคะ มีโอกาสที่จะแบบว่าต้องจ่ายเยอะด้วยนะคะ จ่ายยิบย่อยกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะคะ ระวังมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ จะทำให้ติดขัด เงินในกระเป๋าหรือเงินที่เก็บไว้เนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วยนะคะ แถมยังมีพวกค่าสังคมที่คุณจะต้องจ่ายแบบเลี่ยงไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ซองผ้าป่างานแต่งงานทำบุญต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางช่วงมันก็มาเยอะเกินนะคะ บางทีจะใส่ก็ไม่ได้อีกนะคะ ส่วนเรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ยเสี่ยงได้นะคะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ มาในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ความรักก็ยังคงหวานชื่นอยู่นะคะ แม้ว่าจะต้องเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรบ้างเนี่ย แต่คุณก็ยังมีคนคอยให้กำลังใจแล้วก็คอย support คุณอยู่เสมอนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาได้ หากมีเรื่องไม่สบายใจเนี่ย อย่าเก็บไว้นะคะ ระบายออกมาบ้าง คนรักของคุณพร้อมนะคะ ที่จะรับฟังปัญหาต่างๆ ส่วนคนโสดในเดือนนี้นะคะ เป็นข่าวดีนะคะ ก็คือจะมีคนรักเก่าเขามาทักทายนะคะ อาจจะแชทไลน์ตอบมาอยู่ๆ คือบางทีว่าหายไปนาน แล้วอยู่ๆเขาก็อยู่ๆก็แชทไลน์กลับมาหาเรา อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนที่อายุน้อยเนี่ยเข้ามานะคะ เข้ามาทักทาย เข้ามาทำความรู้จักนะคะ แต่ว่าความรักของคุณน่ะ มันยังเป็นสถานะที่แบบว่ามันยังไม่แน่นอนอ่ะ มันก็แค่คุยคุยคบคบกันไปก่อนนะคะ ความรักมันมาในช่วงที่แบบคุณยัง แต่คุณก็ไม่ได้คาดหวังนะกับรักครั้งเนี้ย บางทีมันก็เข้ามาแบบงงๆไม่ทันตั้งตัวนะคะ อาจจะมีคนแนะนำมีเพื่อนช่วยชงหรือแบบรู้จักจากกลุ่มเพื่อนสนิท หรือคนที่คุณน่ะอาจจะเคยแบบรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เรื่องความรักใจเย็นๆนะคะ มาเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ ช่วงนี้ทานเยอะนะคะ หิวตลอดเวลากินมากน้ำหนักขึ้นไวนะคะ ก็กินอะไรก็อย่าตามใจปาก ต้องระวังเรื่องปัญหาลำไส้ด้วยนะคะ ระวังโรคเบาหวาน ควรจะงดทานพวกของทอด หรือพวกที่มีอาหารที่มีน้ำตาลสูง ก็ต้องควรหลีกเลี่ยงนะคะ การทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ การไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อขอความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการงาน การค้าการขายนะคะ การทำบุญเปิดทำบุญลงทานอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงอาหารให้กับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะช่วยให้การเงินจะได้ราบรื่นขึ้น รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะถือศีลนะคะ งดกินเนื้อสัตว์ อาจจะงดกินเนื้อสัตว์ในวันเกิดของตัวเอง อันนี้ถ้าสามารถทำได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตานะคะของชาวราศีธนู ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn นะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงประจำเดือนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกๆท่านพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ